วันนี้เช่นเคยครับกักกับ guest นะครับจะเอาธีมของรามานะครับมาเล่าให้พวกเราทุกคนฟังเลยนะครับนะมารู้แนวทางเตรียมมาให้ทั้ง เอ็ม ดี เตรียมมาให้ทั้ง M Eng เตรียมมาให้ทั้ง เอ็ม เอ็ม เลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับนะเราจะเริ่มต้นก่อนนะน้องนะโดยการ ให้แขกรับเชิญของ เอ็ม ดี หก ปีนะก็คือพี่นายนะครับจะเข้ามาพูดตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ เอ็ม เอ็ม เนาะนะครับซึ่ง เอ็ม เอ็ม เนี่ยยังไม่เคยมีคนเรียนมาก่อนเนาะเราก็เลยเอารุ่นพี่นะครับที่เรียนปริญญาโทที่ ซี เอ็ม เอ็ม ยู เนี่ยนะครับให้เขามาช่วยให้ข้อมูลซิว่าเอ๊ะตอนสัมภาษณ์เนี่ย เอ็ม เอ็ม เขาน่าจะมีมุมมองแบบไหนนะครับเขาสนใจคำถามไหนนะแล้วก็สุดท้ายปิดท้ายเราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องของ M Eng นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราทุกคนนะครับนะ เราไปเลยแล้วกันเนาะพี่นายเนาะสวัสดีพี่นายแนะนำตัวสักนิดนึงครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ชื่อนภวรินทร์สุอาธิราค่ะ ชื่อเล่นชื่อนาย ก็สอบติดรามารอบพอร์ตค่ะ มาจากโรงเรียนสาธิตมขอนแก่นค่ะ
วู้ฮู
เย้
เนาะขอขมวดเป็นธีมได้ไหมพี่นาย
ได้ค่ะ ได้ได้
ถ้าถ้าอยากให้แบบขมวดเป็นธีมสักประมาณสามธีมอย่างเงี้ยแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดในธีมนั้นว่ามีมีประมาณคำถามแบบไหนบ้างเนาะมันพอจะแบ่งเป็นหมวดคำถามได้กี่คำถามบ้างครับ
นะคะ คิดว่าถ้าของรามาก็แบ่งได้ก็สามแบบอย่างที่พี่กั๊กบอกเนาะก็คือพวกเอ่อคำถามที่เกี่ยวกับตัวเราคำถามที่วัดทัศนคติเรา แล้วก็สุดท้ายก็เป็นคำถามเกี่ยวกับเอ่อเหตุการณ์สมมุติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหตุการณ์จำลอง โอเค อันแรกก็เอ่อจะเป็นพูดถึง station เอ่อที่ pressure ก่อนละกัน เป็น station ที่เขาจะถามเรื่องพอร์ตอะค่ะ กับ personal statement เขาจะเอามาแบบมาเปิดแล้วก็มาอ่านออกแนวแบบ
อื ม
pressure ดุเราหน่อยๆค่ะ ก็อย่างเช่นที่นายโดนนั้น เขาก็จะแบบถามว่าทำไมให้ความสำคัญอันนี้มากกว่าอันนี้ล่ะ เธอไม่คิดเหรอว่าอันนี้อาจจะทำให้เธอติดเข้ามาก็ได้ แล้วก็แบบนายนายเขียนแบบไทยปนอังกฤษไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะถามว่าทำไมใช้ไทยปนอังกฤษแบบคิดว่ายังไง เขาก็จะถามเจาะเจาะเจาะไปเรื่อยแบบพยายามดูดุอะแบบว่า แบบอาจารย์ว่ามันตลกนะที่เธอทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วคืออันนี้มันเป็นห้องแรกที่นายเจอด้วยนายก็ตกใจนิดนึงนะ แต่ว่าก็แบบ keep calm ค่ะ
อืมอืม
ค่ะเอ่อห้องถัดไปก็เอาแบบคลาสสิกเลยละกันเนาะก็คือ strengths and weakness ค่ะ ก็คือข้อดีของข้อดีข้อดีข้อเสียของเราค่ะ
โอเค
ก็สำหรับนาย เอ่อนายนายก็บอกเขานายพูดถึงข้อดีสามข้อ แล้วก็ผู้เสียข้อเสียพูดข้อเดียวค่ะ เออก็คือ
อือหือ เขา
คือค่ะ พี่ไก่ว่าไง
เขาเขาเขาได้บอกไหมครับว่าต้องข้อเสียกี่ข้อหรือข้อดีกี่ข้อ
อ๋อเขาไม่ได้ระบุค่ะเขาก็แบบว่าคิดว่าข้อดีของเราคืออะไรแล้วก็ข้อเสียของเราคืออะไรค่ะก็ฉะนั้นคือที่นายคิดเนาะเวลาเรา list ข้อดีอ่ะก็พยายาม list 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 มาเป็นข้อแต่ไม่ต้องแบบ elaborate ไม่ต้องไม่ต้องอธิบายเยอะมากมันก็จะดูแบบหลงตัวเองเนาะแล้วก็แค่พูดแบบอ๋อแบบหนูมี creativity หนูมีนี้หนูมีนี้แล้วก็แบบพอค่ะแล้วก็แต่ว่าข้อเสียแล้วก็ลองแบบร่ายไปยาวๆก็ได้อาจจะแบบยกตัวอย่างว่า เอออะที่ที่นายทำเนาะนายก็จะแบบพูดว่าข้อเสียคือนั้นคืออะไรแล้วก็ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่ข้อเสียเนี้ยมันมาเอฟเฟกเราแล้วก็สุดท้ายก็ตบด้วยว่า เออโอเคเรารู้แล้วว่านี้คือข้อเสียแล้วเราจะจัดการมันยังไงค่ะ พอเราพูดมายาวอย่างเงี้ยมันมันเราก็ไม่ต้องพูดถึงข้อเสียอื่นแล้วค่ะเออมันก็จะน่าน่าจะเป็นวิธีการตอบที่ดี
คำถามที่สามครับพี่นาย
เอ่อเป้าหมายในชีวิตค่ะ เอ่อเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไร
โอเค
ค่ะแล้วก็แล้วก็มี follow up มาด้วยว่าคิดว่าอุปสรรคในการไปสู่เป้าหมายเนี่ยคืออะไรค่ะ
อืม
ก็เออแนวการตอบเนาะก็แบบก็ว่าก็คือแน่นอนว่าอยากเป็นแพทย์ก็เราอาจจะตอบทั้งแบบ career wise ก็ได้ว่าในอาชีพแพทย์เนี่ยเป็นเป้าหมายยังไงแล้วก็อาจจะ in general ด้วยนิดนึงก็ได้ว่าเอออยากใช้ชีวิตให้เต็มที่หรืออะไรก็ตามอะค่ะเออก็ก็ประมาณนี้แล้วก็
อืม
เออแล้วก็พวกอุปสรรคเนาะก็พูดถึงว่าแบบ เราเราก็ไม่ต้อง sugar coat ไม่ต้องแบบ glorify อาชีพแพทย์แบบโหมันดีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ acknowledge ว่ามันเป็นอาชีพที่เออก็ก็ยากอะเป็นเส้นทางที่เออมันก็เป็นเส้นทางชีวิตที่ยากทางหนึ่งก็ acknowledge ไปแล้วก็สุดท้ายก็ตบด้วยว่าแบบเออแต่ว่าเรามี motivation อะไรที่จะช่วยพาเราผ่านมันไปได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมนะครับคราวนี้ธีมที่สองไปธีมเรื่องอะไรดีครับพี่นาย
เรื่องทัศนคติค่ะวัดทัศนคติ
อ่าโอเค ทัศนคติ มาสิประมาณไหนทัศนคติเนี่ย
อ๋อเออใช่เอ้ยเหตุการณ์ที่เสียใจที่สุดในชีวิต อันนี้เป็นแบบไหนดี
ครับผม
ตัวเราเหรอะคะ
เอามาอยู่ทัศนคติไหมพี่ว่าเออพี่ว่าพี่ว่ามันรวมอยู่ในทัศนคติก็ได้นะ
ได้ได้ โอเคค่ะ
โอเค มาครับผม
ค่ะวิธีการตอบก็คือก็คือก็เล่าๆไปเนาะแล้วก็แต่ว่า สุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืม reflect ด้วยว่าเออมันได้สอนอะไรเราหรือว่า อ่ะประมาณนี้เราได้เรียนรู้อะไรจากมันแล้วก็เขาก็อาจจะมี follow up มาบ้างว่าเอ้ยแล้วถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกในตอนที่เราเป็นหมอล่ะเออเราจะเราจะจัดการกับมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคพี่นายครับ ไปต่อดีไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
หรือไงดี
ได้ได้
โอเคโอเคครับผมตอนนี้เป็นห้องที่ห้าแล้วนะ
ค่ะก็ห้องนี้จะเป็นห้องที่เอ่อแบบทดสอบจิตวิทยาเราได้ได้เอามาใช้แล้วค่ะเขาก็จะเอามานั่งเปิดเปิดน่าจะเป็นน่าจะเป็นหมอเอ่อน่าจะเป็นจิตแพทย์อะค่ะเขาก็นั่งเปิดเปิดดูแล้วก็เอ่อหาจุดหยิบมาถามบ้างว่าทำไมอันนี้ตอบอย่างนี้แล้วก็ส่วนใหญ่จะพยายามโยงเข้าเอ่อ motivation ในการเป็นแพทย์ของเราอะค่ะอย่างเช่น เอ่อมันก็จะมีตรงนึงว่าแบบเหมือนกับประมาณเป้าหมายในเป้าหมายสูงสุดของชีวิตหรืออะไรสักอย่างค่ะเขาอย่างของนายเนี่ยคือนายไปตีความว่าแบบ ถ้าถ้าเรามีเงินเยอะๆอ่ะแล้วเราทำอะไรก็ได้อ่ะเราจะทำอะไรอะไรเงี้ยนายก็แบบตอบว่าแบบเออไปเที่ยวไปเที่ยวรอบโลกช่วยเหลือกับครอบครัวอะไรเงี้ยเขาก็จะหยิบมาถามว่าแบบมันเกี่ยวกับอาชีพแพทย์ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ยค่ะเออก็คือจะพยายามหยิบคำตอบในแบบทดสอบเราเอามาโยงถึงแพทย์แล้วก็มาถามเราค่ะ
งั้นข้อถัดไปไหม
ได้ค่ะโอเค
โอเคครับผม
ก็เอ่อวัฒนคติเนาะเขาถามว่าเขาให้ข้อความมาบอกว่าผู้รับและผู้ให้หัวใจประสานกันเออแล้วก็ถามว่าเราคิดเห็นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะคือมีประโยคแค่นี้เลยเหรอรับให้ใจประสานกันแล้วเราคิดยังไง
ก็ อืมอืมใช่ค่ะ
แค่นี้เลยอืม
ใช่ เอ่มนายก็ตอบคือก็ไม่รู้ว่าแบบคิดเยอะไปหรือเปล่านะนายก็ตอบนายก็แบ่งเป็นสองแบบสองมุมแล้วกันแบบมุมแรกอะถ้าพูดตามแบบ figurative sense อะแบบว่าแบบ ตามหลักภาษาเฉยๆอะก็คือว่าแบบเหมือนกับว่าเรื่องในใจ สำหรับ เวลาประสบการณ์ของผู้ให้กับผู้รับเนี่ยมันจะมีการแชร์อะไรบางอย่างร่วมกันอะเออมันก็ทำให้แบบน้องแบบแชร์ประสบการณ์ดีๆที่แบบผู้ให้เนี่ยก็แบบดีใจที่ได้เป็นเรื่องดีๆในชีวิตของคนอื่นแต่แล้วก็ผู้รับเนี่ยก็ดีใจที่แบบว่าเออประทับใจเนาะถึงน้ำใจของของเพื่อนมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็จะแบบแชร์ความรู้สึกดีๆตรงนี้ด้วยกันทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ให้ก็เลยเหมือนกับแบบหัวใจประสานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมแล้วก็หรือว่าคือถ้าพูดอันเนี้ยนายก็ไม่รู้ว่า
โอเค
มันได้หรือเปล่าถ้าพูดแบบใน literal sense เลยอ่ะก็อาจจะพูดแบบอาจจะเกี่ยวกับแบบ organ donation หรือว่า blood donation อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบคือหัวใจมันก็อาจจะ symbolize กับอย่างอื่นได้บ้างเรื่องของเลือดอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ไม่รู้ตอบตอบไปประมาณนี้ค่ะ
อืม คราวนี้ห้องทัศนคติมีอะไรอีกไหมครับพี่นาย
อ๋อมีอีกค่ะเรื่องคล้ายๆเดิมเลยก็คือบอกว่าให้ยกตัวอย่างประสบการณ์ที่เราเป็นผู้ให้หนึ่งเหตุการณ์แล้วก็เป็นผู้รับหนึ่งเหตุการณ์แล้วก็บอกด้วยว่ารู้สึกยังไงค่ะ
อืม
อืม
โอเคโอเคนะครับผม
อืม
มีอะไรต่อครับพี่นาย
เอ่อ move on ไปอีกห้องหนึ่งเลยใช่ไหมคะ เอ่อ อันนี้ก็คล้ายๆเดิมอีกแล้วแบบว่าให้เล่าเหตุการณ์ที่ช่วยเหลือคนที่ไม่รู้จัก จริงๆก็คือนายอ่ะก็ตอบอันเดียวอันเดียวกันเลยเพราะว่าแบบมันก็นึกขึ้นมาได้แค่อันเนี้ยแล้วก็แบบว่าพอถามเพื่อนอ่ะเพื่อนก็ตอบว่าตอบอันเดิมค่ะก็คือเพราะฉะนั้น ก็ ทำได้นะคือคือเหมือนเหมือนเขาไม่ได้แบบ cross check อะไรมากเท่าไหร่เพราะว่ามันก็เป็นกรรมการคนละคนเอ้ยแต่อันนี้ก็ไม่อยากที่จะแบบ confirm เนาะอืม
อ๋อ โอเค
แต่คือ recycle ได้บ้างอะคือเขาก็จะถามคล้ายๆเดิมบ้าง
อันนี้ดีพอยนี้ดีแล้วทุกคนฟังนะทุกคนฟังเวลาสัมภาษณ์อ่ะ คือกรรมการเขาไม่มานั่งจำแล้วเขาไม่เอาไปนั่งแชร์กับหลังการสัมภาษณ์แบบตั้งบอร์ดแล้วมาแชร์ว่าคนนั้นตอบแบบนั้นคนนั้นตอบแบบนี้หลายครั้งเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยห้องนั้นพูดไปแล้วแล้วเราไม่อยากมาพูดซ้ำในห้องนี้ no พูดได้เว้ยเข้าห้องใหม่ reset ใหม่
อืม ใช่ถ้าถ้าเราคิดว่าเราตอบดีอะตอบไปเลยค่ะอืม
ถูกต้องเข้าห้องใหม่ reset ใหม่เข้าห้องใหม่ reset ใหม่บางทีอาจจะต้องพูดเรื่องเดิมบางทีอาจจะสิ่งที่พูดไปแล้วห้องเมื่อกี้มาพูดกับห้องนี้อีกเป็นเรื่องปกติโอเคนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเอาความรู้สึกอย่าไปเอาสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเพิ่งตอบไปแล้วแล้วมาตอบอีกกรรมการเขาไม่รู้ไปภาพบอกป่ะเนาะนะครับ มีมีน้องบอกว่าเมื่อกี้คำถามอะไรนะครับอาจจะจับประเด็นยากนิดนึงคล้ายๆคล้ายๆข้อไหนนะครับเมื่อกี้พี่นายบอกคล้ายๆข้อไหนนะครับ
คล้ายๆก่อนหน้าแบบเรื่องผู้ให้ผู้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
โอเคนะครับก็ยังเป็นธีมผู้ให้ผู้รับอยู่นะครับ งั้นงั้นไปห้องไปไปห้องที่เก้าที่ยังอยู่ในทัศนคติหรือว่ายังหรือว่าเป็นธีมใหม่ไปแล้วครับ
นี่ห้องที่เก้าแล้วเหรอคะ
เก้าแล้วพี่นาย
อ๋องั้นคือแบบบางอันมันอาจจะอยู่ในห้องเดียวกันบ้างอะเพราะว่าเดี๋ยวเหลือทัศนคติอีกห้องนึงแล้วก็เหลือที่เป็น situational อีก
โอเค
สามห้องค่ะ
โอเคโอเค
ใช่
นะครับ ไม่เป็นไรเราเราเราอาจจะเรียกห้องแบบแบบเขาเรียกว่าไงดีล่ะเรียกเรียกห้องลำบากนิดนึงเนาะแต่ว่าเอาเป็นคำถามที่เจอมาแล้วกันแล้วก็มาขมวดให้เมื่อกี้พี่นายบอกว่าเหลืออีกหนึ่งคำถามที่เกี่ยวข้องกับ
อืม ค่ะ
กับทัศนคติใช่ไหมครับ
ค่ะก็คือ
โอเค
เอ่อเป็นข้อความที่ว่าอยากเป็นหมอเพราะอยากช่วยเหลือคนแล้วก็ถามว่าเราคิดยังไงค่ะ
อืม
อืม อันนี้ก็คือถ้าอย่างคำตอบของนายก็คือประมาณว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลได้แหละเพราะว่าก็ส่วนตัวอย่างของนายมันก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลนายเหมือนกันแต่ว่าถ้ามันจะเป็นแค่เหตุผลเดียวอ่ะไม่น่าจะได้เพราะว่าสายอาชีพอื่นๆที่ได้ช่วยเหลือคนก็มีตั้งเยอะแยะคือแล้วอาชีพหมอมันก็เป็นอาชีพที่ require หลายอย่างมากกว่านั้นมากกว่าแค่ passion ที่อยากจะช่วยเหลือคนเนาะเออก็เพราะฉะนั้นก็ก็ต้องบอกด้วยมันต้องเกิดจากการสำรวจตัวเองในหลายๆด้านด้วยค่ะ
อืมโอเคครับผมเนาะงั้นก็ จบไปแล้วเนาะสำหรับในส่วนของทัศนคติใช่ไหมครับพี่นายมีทั้งทัศนคติเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเราทัศนคติเกี่ยวกับหมอด้วยเนาะถ้าถ้าสรุปภาพรวมประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
คราวนี้เรากระโดดไปที่เรื่อง situation ดีไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับงั้นไปธีมสุดท้ายกันที่เป็น role play
ค่ะ
ครับผม
โอเคก็อันแรกเขาบอกว่าถ้าเราเป็นแอดมินเพจข้อมูลสุขภาพที่มีคนกดไลค์หลักหมื่นเลยเออแล้วทีเนี้ยเราไปเจอโพสต์จากอีกเพจหนึ่งที่เขาลงข้อมูลสุขภาพแต่มันเป็น fake news แบบเป็นข้อความเป็นข้อมูลที่ผิดแล้วคนกดไลค์พันกว่าคนแล้วเขาถามว่าเราจะ take action ยังไงอืม
อืมโอเคคล้ายๆเป็นสถานการณ์ dilemma ให้เราตัดสินใจเนาะเรารับผิดชอบเพจแล้วเจอว่ามีเจอว่ามี fake news เกิดขึ้นในเพจของเราใช่ไหมครับพี่นาย
เพราะในเพจคนอื่นค่ะ
อ๋อในเพจคนอื่นโอเคนะซึ่งเป็น
ใช่ค่ะ
fake news แล้วมีคนกดไลค์เยอะมากแล้วเราในฐานะที่เป็นเจ้าของเพจ เราจะมี response ยังไง
ที่ที่มี credibility พอสมควรอืม
อ่าโอเคโอเคแล้วตอนนั้นพี่นายพี่นายมีแนวแนวทางคำตอบประมาณไหนฮะ
ค่ะ อืมก็คงต้องเริ่มจากแบบว่าติดต่อคนโพสต์โดยตรงก่อนเนาะว่าแบบ inform เขาถึงความผิดพลาดแล้วก็พูดว่าเออข้อมูลที่ถูกจริงๆเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ขอให้เขาลบโพสต์พร้อมกับแจ้ง follower ของเขาด้วยที่อาจจะเห็นข้อมูลไปแล้วเนี่ยว่ามันเป็นข้อมูลที่ผิดแล้วก็แจ้งข้อมูลที่ถูกต้องจริงๆให้เขาค่ะเออก็ก็ก่อนก่อนอื่นก็จะพยายามคุยกับเขาก่อนเนาะแต่ว่าถ้าเขาไม่รับฟังเนี่ยเราก็ต้องแบบเออจัดการด้วยตัวเองและนิดนึงเนาะก็ในฐานะที่เราก็เป็นแอดมินเพจที่มีฐานเสียงแล้วก็มี credibility ในด้านในเรื่องนี้พอสมควรเนี่ย เราก็อาจจะเริ่มจากโพสต์ในเพจเราเองด้วยแล้วก็ไปโพสต์ที่ wall ของเพจเขาด้วยเนาะเพื่อที่จะให้คนที่รับข้อมูลไปตรงนี้เห็นได้มากที่สุดว่ามันไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็เออก็เพราะว่าแล้วก็อาจจะพูดต่อด้วยว่าแบบเพราะเราเห็นว่าเห็นความสำคัญของข้อมูลสุขภาพเป็นข้อมูลที่ละเอียดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะครับอ่างั้นไปอันอันถัดไปเลยไหม
ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะทีนี้ก็เอ่อบอกว่าถ้าวาง plan ทริปไปญี่ปุ่นกับเพื่อนสามคนโดยที่เราเนี่ยเป็นหัวหน้าเพราะว่าเราเป็นคนเดียวที่เคยไปมาแล้วเออเราจะเลือกสถานที่ไปยังไงค่ะอืม
อืม
ก็เออในทางการตอบ ของนายเนี่ยก็จะบอกว่าแบบ เออเลือกที่เลือกที่น่าสนใจให้หลากหลายเนาะทั้งแบบเรื่องวัฒนธรรมเรื่องช้อปปิ้งเรื่องบันเทิงอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบสร้างเป็นสไลด์มา present ให้เพื่อนฟังก็ได้ว่าแบบมันมีอะไรบ้างแล้วก็ให้เขาโหวตโหวตกันเนาะเออแล้วก็ อืม อ่ะก็ประมาณนี้ค่ะให้เขาโหวตกันแต่ทีเนี้ย follow up ค่อนข้างเยอะ station นี้ก็จะถามว่าแบบเราสามารถ relate กับ personal experience เราได้ไหม เออเล่าให้ฟังหน่อยแล้วก็แบบถามต่ออีกว่าสร้างสถานการณ์ขึ้นมาอีกว่าถ้าเพื่อนสองคนเนี่ยตอนแรกตกลงแผนเที่ยวกันลงตัวแล้วแต่เพื่อนสองคนไปเจอ outlet หนึ่งมาแบบเฮ้ยน่าสนใจอยากไปเที่ยวแต่ว่าอยู่นอกเส้นทางมากๆเลยเออเราจะทำยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม situation ที่สามครับพี่นาย
ค่ะอันที่สามคือเอ่อถ้าเรามี เพื่อนที่แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> หาแป๊บหนึ่งโอเคอ่ะถ้าเรามีเพื่อนที่ ขออ่าเพื่อนที่เขาตื่นสายสามรอบทำให้เขาติดมศแต่ว่าทำเออทำให้พอเขาติดมศเนี่ยเขาก็ต้องมาเรียนเพิ่มตอนปิดเทอมแต่ทีเนี้ยเขาว่าได้วาง plan ทริปไปต่างประเทศกับครอบครัวเขาเรียบร้อยแล้วจ่ายเงินหมดแล้วอืมดังนั้นก็เลยมาขอให้เราซึ่งพ่อเราเป็นหมอเนี่ยบอกว่าออกใบรับรองแพทย์ให้หน่อยฉันจะได้ไม่ต้องไปเรียนซัมเมอร์เออ
อือหือ
แล้วแล้วก็บอกแล้วก็บอกต่อด้วยว่าถ้าเราปฏิเสธเนี่ยเออเขาจะปลอมใบรับรองแพทย์เองเราจะทำยังไงค่ะ
อืมโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนเป็นการวัดวัด medical ethics เราไกลๆด้วยเนาะในฐานะที่เป็นเป็นคนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วเราจะตัดสินใจยังไง
นิดนึงอืม ใช่ แต่เขาก็พยายามทำให้เรา relate ได้เนาะแบบไม่ใช่ว่าแบบเป็นแพทย์จ๋าอะไรขนาดนั้นอืม
อืม ครับครับซึ่งพี่นายแนะนำแนวคำตอบประมาณไหนฮะ
ค่ะก็เออมันก็จะคล้ายๆเดิมคือกรรมการเขาจะพยายามดักเราเยอะๆเราเราก็อย่างแรกแหละเราต้องเออคงเราต้องอย่างแรกอ่ะเริ่มจากการคุยกับเพื่อนด้วยเหตุผลเนาะว่าแบบโอเคคุณคุณก็ต้องยอมรับเอ่อ consequence ของการกระทำตัวเองนิดนึงเนาะแล้วก็แบบว่าเอ่อให้เขาเข้าใจ standing ของเราด้วยว่ามันผิดจรรยาบรรณของพ่อเราเออเสร็จแล้วก็ให้เห็นผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัวเราด้วยเนาะเออแล้วก็แต่ว่าคือถ้าถึงขั้นที่สุดจริงๆเนาะแบบพูดยังไงก็ไม่ฟังอะไรเงี้ยก็คงต้องบอกครูด้วยว่าแบบโอเคเพื่อนเขาเออมีการเฟกใบรับรองแพทย์เกิดขึ้นนะอะไรเงี้ยค่ะอืมอาจารย์เขาก็จะพยายามพุชเราเยอะๆนิดนึงว่าแบบโอ๊ยเสียเพื่อนเลยนะทำอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามเออก็คีปคอมแล้วก็คุยพูดด้วยเหตุผลไปเรื่อยๆแล้วก็เออยืนยันว่าจะต้องไม่ทำผิดกฎค่ะอืมประมาณนี้
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นห้องสุดท้ายที่นายเจอด้วยก็เป็นฐาน role play เลยค่ะแน่นอนว่าเออต้องมีเนาะเออต้องมีก็คือเออให้เรา acting ปลอบเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เขาไม่ผ่านสวนคณิตเป็นปีที่สามแล้วก็เป็นปีสุดท้ายของเขาและเขาเสียใจมากเลยเออเราจะทำยังไงประมาณนี้ค่ะ
โอเค
อืมโอเคนายก็มีทิปให้สามข้อละกันสำหรับ role play เนาะเอ่ออย่างแรกเนี่ยก็คือต้องทำสีหน้าให้ตรงอารมณ์เนาะแบบว่าดึงวิญญาณการ acting ของเราเนี่ยออกมาให้สุดชีวิตเลยคือคืออ่ะเดี๋ยวน่าจะต้องเล่าก่อนเนาะแบบเดินเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นเก้าอี้หันหน้าหากันเอ่อสองตัวแล้วก็เป็นพี่นักแสดงเป็นพี่ผู้ชายค่ะเขาจะแบบนั่งก้มหัวอยู่แบบแบบเศร้าๆนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเออแล้วก็ลักษณะการพูดเขาก็จะแบบดูดุเรานิดนึงอะว่าแบบแบบเออเขาก็ผิดหวังอะเนาะนึกถึงคนผิดหวังแล้วก็เสียใจแล้วก็เออมีคนเขาก็น่าจะทั้งอายทั้งอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะอืมโอเคก็เราก็ต้องเข้าไปปลอบเขาเนาะอย่างแรกก็นี่แหละทำสีหน้าให้ตรงอารมณ์เออดึงวิญญาณ acting ออกมาให้สุดชีวิตค่ะแล้วก็เออ Be creative ด้วยก็ได้นะ แบบว่า เอออย่างเช่น ถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ emotional นิดนึงอะแล้วทีเนี้ยเก้าอี้อะมันหันหน้าหากันอะมันน่าจะคุยยากเนาะเหมือนเราแบบ confront เขาไปนิดนึงอะแบบอยากจะหยิบมานั่งข้างๆเขาก็ได้นะเออโชว์ให้ว่าเออเราแบบ creative แล้วก็แบบก็ค่อยๆปลอบเขาไปเขาเขาก็อาจจะพูดแบบ แบบ against เรานิดนึงอะเราพูดอะไรมาเขาก็จะแบบดูดุอ๋อแล้วก็อย่างแรกนะถ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเขาไม่ได้ให้ condition อะไรมา เราสร้างเองก็ได้เพื่อให้ชีวิตเราง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นทิปหนึ่งที่พี่กาก็เป็นคนให้นายตอนที่นายไป mock เนาะก็อย่างเช่นอย่างของนายเนี่ยนายเข้าไปปุ๊บเนี่ยนายพูดก่อนอย่างแรกเลยว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราก็ไม่ติดเหมือนกันเอออะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเพื่อนคนอื่นที่เขาไม่ได้พูดแบบเนี้ยเขาบอกว่าเขาโดนพี่นักแสดงเนี่ยบอกว่าก็ใช่สิเธอ
ฮัลโหลนาย นายยังอยู่ไหม
โอเค นายมาแล้ว
โอเคโอเค
<laughs>
โอเคงั้นต่อต่อต่อเนื่องเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เท่าที่พี่ฟังค้างอยู่ก็คือว่านายบอกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ติดเหมือนกันแล้วยังไงต่อนะคะ
อ๋อค่ะ ก็คือแล้วทีเนี้ย แบบอย่างเพื่อนคนอื่นที่เขาออกมาเนี่ยเขาก็บอกว่าที่ที่เขาไม่ได้พูดเนาะเขาก็พี่พี่นักแสดงเนี่ยกลายเป็นได้พูดกับเขาว่าก็ใช่สิเธอติดนี่อะไรเงี้ยเออมันก็จะทำให้ชีวิตเขายากขึ้นเนาะถ้าเราพูดอย่างนี้ไปเนี่ยแล้วก็ได้แสดงเห็นว่าเราแบบเออเราได้
อืม
empathize กับเขาด้วยอะไรอย่างงี้อืม
โอเคโอเค
ค่ะ ก็เออ อีกทิปหนึ่งอ๋อเขาจะมีวางทิชชู่ไว้ด้วยบนโต๊ะกรรมการเนาะเออเราอาจจะหยิบมา offer ให้เขาก็ได้อ่านายก็ทำอย่างนั้นทีนี้พี่นักแสดงก็จะแบบไม่เอาแบบเธอแบบสมเพชเราเหรออะไรประมาณเนี้ยแต่เราก็ถือไว้ก่อนก็ได้แล้วสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็จะหยิบไปเองค่ะเออหรือจะยัดไว้ใส่มือเขาก็ได้อะไรเงี้ยแบบเอาไปก่อนนะอะไรอย่างงี้ก็ได้อืมหรือว่าถือเขาไม่ได้มีทิชชู่วางไว้จะสมมุติขึ้นมาเลยก็ได้เนาะแบบว่าทิชชู่ทิปอ่ะยื่นให้เลยเออไม่ครีเอทีฟให้มันรู้ไปเนาะอืมค่ะ
อืมอืม อื ม อ๋อเดี๋ยวรบกวนพี่นายฝากแบบ ไอ จี พี่นายในคอมเมนต์เผื่อน้องมีคำทงคำถามหรือว่าอยากติดตามพี่นายอะไรอย่างนี้เนาะก็จะได้ก็จะได้เข้ามา
อืม
พูดคุยกับพี่นายได้นะครับเรามาโบกมือลาพี่นายสักนิดนึงแล้วพี่นายพี่นายฝากทิ้งท้ายให้กำลังใจน้องๆอีกสักนิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะ บ๊ายบาย เอ่อก็สู้ๆ สู้ๆค่ะอันนี้จุดสุดท้ายแล้วดีใจเอ่อ congratulations ทุกคนเนาะก้าวมาก้าวขามาได้ข้างหนึ่งแล้วเหลืออีกข้างหนึ่งดึงไว้ให้ได้เนาะสู้ๆอืมทำมาทุกอย่างก็ห้อยอยู่กับตรงเนี้ย no pressure เนาะ <laughs> ทำได้ทำได้ค่ะ
อืม